สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
หัวลงจับหัวลง
วันนี้ทองคำอาบน้ำแต่เช้านะคะ
พ่ออาบให้เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ
ก็จะพาทองคำใส่บาตรที่หน้าบ้านนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของทองคำนะคะ
ยังไงก็อุปกรณ์เกิดทองคำได้นะครับผมเนาะ นี่ก็จะพา
ก็ปีที่สองแล้วนะคะที่ทองคำมาอยู่กับเรานะคะ
ดีครับเร็วดีครับก่อน ครับเร็วดีครับก่อน ครับเร็วขากล้วยเร็วดีครับเร็วดีครับก่อน ดีครับให้ก่อนขากล้วยย่อสวยๆยกมือขึ้นด้วย ยกมือขึ้นด้วยยกมือมือขึ้นด้วยยกมือขึ้น สวยๆดีครับก่อนเร็วสวย สวยอีกสวยอีก เออสวยอีกสวยอีกสวยอีก อ่า
คำคูณคำคูณนะทองคำ
อืมสวัสดีแต่เช้าเลยนี่สวัสดีที่แต่เช้าเลยวันนี้ครับผม
เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง คำคูณคำคูณ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะใส่บาตรไหมวันนี้ เออถือไปถือไป
เออ มาเนี่ย มา
ถือไป
ใส่บาตรวันเกิดเอ
ถือไป เอ อ
อ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ทำก่อนเนาะ
เอา
นี่จ้ะอาจารย์ ขออนุญาตเด้อจ้ะ
เอา
อันอันให้ใส่ด้วยกับอันนี้เราขออันทองคำใส่เนาะ
อืมเจอได้อยู่เนาะ
เอาในยุ่งบ่
เจอเนาะ อ่ะ มาท่อง
อ่าก็จะให้ทองคำใส่ บาตรนะคะ
อ่า
เราไปที่ตาเราเราเป็นกว่าเพิร์เราเป็นตี้จ้ะ
เดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวจ้ะ
มันก็ดังกระโดดไปล้อโอ้โห
โอ้อาจารย์
เดี๋ยวสูงไปสูงไปเออ เดี๋ยว
ทองคำเก็บ
เก็บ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 
เก็บก่อนลูกเก็บก่อน
สูงไปเออ อ่ะ
น้ำลูกน้ำ
เก็บเก็บ
น้ำสูงลงตา
เก็บ สูงไป เออ
จ้าถูกอ่ะ
เก็บ สูงไปเออ
จ้า
ถอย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  โอ้ทองคำอยากใส่บาตรพระด้วยด้วยอยากใส่ข้าวด้วย
วันเกิดจ้าเอาเอาเอาตะกาย
โอ้ เออ
ตะกร้าไม่ต้อง
อ่า
นึกว่าใส่ตะกร้าย
เอาตะกร้าให้หลวงตาด้วยดิ
อ่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตตินังเปตนังกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีริสนิจังพุทธปจายโนจัต
มา
ตารโอธรรมาวันจันติอายุวันโนสุขัง พลัง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุสาธุ
คุณตาคำตาคูณ
ทองคำทองคำเอาหลวงตาแล้ว
ขอบคุณครับวันแล้วขอบคุณครับวันแล้วขอบคุณครับวันที่ดึงตาให้พอแล้ว
ตาให้พรหลวงตาให้พร
ขอบคุณครับวัน
เออ
เอาเนี่ย
อืม
นายน้ำไปด้วยด้วย
ครับ
ไปถือไป
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะทองคำ
ถือถึงลาวมาบ้านครับผมอ่า
อ่าถือตะกร้ามาบ้านอ่าพ่อเอารางวัลให้หน่อยคนเก่ง
มาเอารางวัลครับเอารางวัลเอารางวัล อ่ารางวัล
เก่งมากเลยลูกชายเก่งมากเลย
ทำดีก็มีรางวัล เนาะ
อ่าปีนี้ก็สามสิบสี่แล้วนะ
ขอบคุณขอบคุณเออวันเกิดนี้ก็คุณพ่อขออวยพรให้
คำคูณ
ทองคำอ่าสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงอ่า อย่าอย่าดื้ออย่าซนเป็นเด็กดี ของพ่อพ่อแม่เด้อทองคำเด้อรู้ไหม
สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยคำคูณคำคูณเด้อ
เออฝึกฝนอะไรก็ ฝึกฝนอะไรก็ขอให้เรียนง่ายๆจริงๆเออจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังเด้อทองคำเอ้ย หมดแล้วหมดแล้ว
เก่งมากเลย ทองคำเขารู้รู้แล้วนะคะ รู้แล้ว ใส่บาตรได้แล้ว
ครับ
เก่งมากเลยพ่อพลาย
ทำได้ทำได้เกือบทุกอย่างแล้วนะครับผมเนาะ
ทำได้เกือบจะทุกอย่างแล้วนะคะ
หลังจากที่มาใหม่ไม่รู้ทำอะไรตอนนี้ก็
โอ้ให้รางวัลคนเก่งอีกก่อน
เก่งมากเลยครับผม
อ่ะพ่อเอาให้เอาทองให้พ่อให้
เดี๋ยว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 
เออ คนเก่งให้รางวัลคนเก่ง
อ่า
ก็ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลา อ่ายอมมาเข้าได้ซึ่งกันและกันเนาะพ่อ
ครับ ฝึกฝนนะครับผมฝึกฝน
ฝึกฝน ต้องใช้ระยะเวลานะคะ
อ่าคือพยายามความพยายามครับผมความพยายาม ฝึกฝนแล้วก็พยายามนะครับผมเนาะ อ่า
ทองคำก็เรียนเก่งนะคะแม่แม่เรียนเก่งความจำดีนะคะ
ครับ
ให้เขาทำ อะไรทองคำก็ทำได้นะคะ
ครับถ้ามีของกิน
<laughs>
ไหนจะทำ
ก็จะชำนาญหมายถึงว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะใหม่ๆก็ยัง แบบ
ไม่คล่องยังไม่คล่อง
ยังไม่คล่องนะคะยังไม่คล่อง ยังไม่คล่อง
นะ
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ใหญ่ด้วย
กิน นะไม่ใหญ่ อันนี้ทองคำ
อันนี้ให้ทองคำเลยนี่ของแม่ใหญ่มีอยู่
เอา
โอ้โห สวยมากเลยทานีอยู่
นะ เอา อืม อืมทำดีมีรางวัล เออเอาเลย โอ้ยกล้วยกล้วย ฮะ
เป๊ปซี่เดินตามหลังเมื่อกี้วางตะกร้าเลย
ฮะ กินรออยู่
เป๊ปซี่เดินตามหลังบุญหลงไปไหนเนาะบุญหลงนี่
อ่า อ่ะ
มา
อ่ะฮะ
มาต้องมา เอากล้วยมาให้แม่ใหญ่
เออเนาะ อ๋อ
เอาแม่ใหญ่ทั้งนี้นี่ของแม่ใหญ่
โอ้ยเจ๋งแล้ว
เอาแม่ใหญ่แม่ใหญ่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้แม่ใหญ่กินด้วย โอ้ยแม่ใหญ่ อ่ะ
ยายกินแล้วก็อวยพรเกิดทองคำด้วยนะ
<laughs> เคาะหัว
ไม่กินอย่างเดียวนะ
บ่เคาะหัวป๊อกป๊อกป๊อกบ่
อืม นะ
เคาะหัวป๊อกป๊อกป๊อกบ่แม่ก็แม่แม่ใหญ่ว่าสุขภาพแข็งแรงนะทองคำ เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ อ้าวอ้าวอยากกินของแม่ใหญ่โอ้ของทองคำได้เยอะกว่าแม่ใหญ่
โอ้
อ่ะให้แม่ใหญ่กินด้วย อืม
จุ๊บไปแม่ก่อนจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเออเออ
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บเออเอาแม่ใหญ่จุ๊บด้วยเออโอ้เก่งเลยเก่งทั้งสองเลย
อ่ะอ่ะ ก็เหรอ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้จีทุกท่านนะครับ ผมรับชม กันเพียงแค่นี้ก่อนครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกริ่งกดติดตามในช่อง เพจไลน์ทางเงินก็ เฟซบุ๊กก็ไปคิดคำเสนต่อต่อก็ไปคิดคำเสนนะครับผมอ่า ถัดไปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเลยขอบคุณครับเลยฝากกล้วยหน่อยเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
สวยโอ้ดูไม่ใหญ่สวยโอ้